ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาไกด์การผ่านด่านสนามซ้อมยิงอเวจีนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็วิ่งมาตรงนี้เลย มายิงป้อมปืนตรงนี้นะครับ เราจะยิง3ครั้งนะครับโอเค เพื่อที่จะมาเก็บของตรงนี้นะ โอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้ ยิงตรงนี้2ทีนะครับ แล้วก็มาสู้ตรงนี้นะครับโอเค สู้ตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะมา กดดึงคันโยกนะ โอเค แล้วก็มาตีตรงนี้ต่อ จัดทีมหน่อยโอเค เราก็มาเก็บของตรงนี้นะครับ จากนั้นมาดึงคันโยกตรงนี้นะครับ สีส้ม แล้วก็มาตีตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับมาดึงคันโยกต่อนะครับ โอเค แล้วเราก็จะตีตรงนี้นะครับ ไม่เก็บของข้างในนี้เนาะ เสร็จแล้วมาตีตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ทางมันจะเปิดแล้วเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาตีตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดึงคันโยกตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาตีตรงนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็กลับมาตีที่เดิม นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บ กล่องสมบัติตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ โอเค ให้เรา ดึง เจ้ารถเข็นตรงนี้มานะ โอเค ไม่ใช่รถเข็นสิ เป็นตัวนี้นะ ดึงมา2ทีแบบนี้นะครับ ดึงมา2ทีนะทุกคน จากนั้นเรากลับมาตรงนี้นะครับ ดึงคันโยกต่อ ครับ แล้วทีนี้เรามาตีตรงนี้ ตัวนี้เลย โอเค ทีนี้เราก็ดึง ออกมานะครับ แล้วเราจะตีตัวนี้ได้ ก็ตีนะครับ โอเค แล้วก็ตีตัวนี้ต่อนะ โอเค เราก็มาดึงคันโยกนะครับ สีเหลืองๆตรงนี้ เพื่อที่เราจะตีตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตีต่ออีกตัวหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็เก็บได้แล้วครับ พอเราเก็บได้แล้วเรามาที่คันโยกสีฟ้าตรงนี้เหมือนเดิมนะ ดึง นะครับ แล้วเราก็มาตีตัวนี้เด้อ ตีตัวนี้เลย ตีเสร็จแล้ว ทีนี้เก็บได้แล้วครับ เก็บได้แล้ว สิ่งที่ทำต่อไปก็มาตีตัวนี้นะครับ โอเค ตีตัวนี้ แล้วก็ มาดึงคันโยกนะ คันโยกเสร็จปุ๊บ ดึงอันนี้มา ดึงอันนี้เสร็จปุ๊บ ใช่ไหม เราก็ตีตัวนี้เลย โอเค เราก็เก็บอันนี้ได้ละ นะครับ เราก็กดดึงมาอีก มาเสร็จปุ๊บ ทีนี้นะครับ ให้เราตี ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตีตัวนี้ต่อ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาที่คันโยกสีเขียวตรงนี้นะ ดึงคันโยกครับ ดึงคันโยกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราอ้อมกลับไปตีตรงนี้ที่เดิม โอเค แล้วทีนี้เราก็ จะได้เก็บกล่อง เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของ ในด่าน3 ทุยสนามซ้อมยิงอเวจีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ